ไอจีแทบแตกอีกแล้ว กระหน่ำเม้มถาม นิวเคลียร์เพชรจ้าเลิกกันจริงไหม แม้ก่อนหน้านี้ดีเจเพชรจ้าจะออกมาโพสต์คลิปวิดีโอภรรยานิวเคลียร์หรรษาร่วมเฟรมขณะเล่นน้ำอยู่ข้างสระว่ายน้ำกับลูกชายน้องไทก้าสยบข่าวเมาส์คู่รักเลิกกันหลังโดนจับตาไร้รูปคู่มาเนิ่นนาน ล่าสุดก็กลับมามีเรื่องให้กระตุกต่อมเผือกอีกครั้งละค่ะ เมื่อในอินสตาแกรมของภรรยาสาวนิวเคลียร์ได้โพสต์ภาพกำลังเปิดช่อง ยูทูบ ใหม่ ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีช่อง ยูทูบ ของสามีหนุ่มเพชรจ้าอยู่แล้ว พร้อมข้อความว่ามามีฟิลทำช่อง อี พี แรกโหดๆเลย จะตอบคำถามที่ส่งมาจากใต้เมมนี้ ขอคำถามที่นิวไม่เคยตอบที่ไหน ใสๆไม่ต้องถามคำถามจะ สิบแปด บวก จะโหดโหด จะลับซีเครตอะไรก็ถามมาเลยนะ ฮึฮึ จะคัดไปตอบใน อี พี แรกนะคะ งานนี้ก็เล่นเอา ไอ จี แทบแตกเลยล่ะค่ะ เมื่อมีแฟนคลับและชาวเน็ตเข้ามาถามกันรัวๆ ถึงความสัมพันธ์ของสาวนิวเคลียร์กับสามีหนุ่มเพชรจ้า อาทิ ตอนนี้สถานะแม่นิวกับพ่อเพชรจ้าเป็นยังไงบ้าง ยังเป็นสามีภรรยาหรือเป็นแค่พ่อกับแม่ของน้องไทก้า แม่นิวทะเลาะกับพี่เพชรเหรอ ไม่ค่อยเห็นลงรูปคู่กันเลย ทำไมถึงมาทำช่องตัวเอง ทำไมปรับลุคใหม่เหมือนคนโสดเลยคะ สรุปแม่เลิกหรือไม่เลิกคะ และมาทำช่องเองแบบนี้ ยิ่งทำให้คิดว่าเลิกกันเลย และเมื่อคืนพี่เพชรจ้ายิ่งตอบในสตอรี่ว่าเปลี่ยนกันนอนกับไทก้า ในขณะที่ชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าไม่ต้องอินค่ะทุกคน เขาแค่สร้างกระแสว่าเลิกกันไม่ลงรูปคู่เพื่อจะโปรโมท ทุกคนควรตามให้ทันนะจ๊ะ ซึ่งดาราหลายคู่ก็ทำแบบนี้จ้า รู้ทันจ้านิวเคลียร์ รอดูหลังโปรโมทเลยค่ะ งานนี้ก็ทำเอาคุณแม่นิวเคลียร์ทนไม่ไหว เข้าไปตอบกลับว่ามันใช่เรื่องน่าโปรโมทไหมคะ ถามหน่อย นอกจากนี้เพจเมาส์ข่าวบันเทิงชื่อดัง เผยคอมเมนต์ของบุคคลหนึ่งอ้างว่าได้ข้อมูลมาจากคนใกล้ชิดของสาวนิวเคลียร์ว่าใช่ใช่เลิกแล้วจริง คนใกล้ตัวเป็นคนคอนเฟิร์มมา แต่ที่ยังอยู่ด้วยกันเพราะลูกที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันเห็นคนใกล้ตัวบอกว่าเลิกกันตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมา แยกห้องนอนสลับวันกันนอนกับลูก ใช้ชีวิตเหมือนพี่น้องและคนในครอบครัว แต่ไม่ใช่สถานะสามีภรรยาเสียดายมากๆ เรียกว่าเรื่องที่หลายคนสงสัยจะใช่เรื่องจริงหรือไม่นั้น เราก็คงต้องรอฟังจากปากของสาวนิวเคลียร์จะดีที่สุดค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ